สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เมนูผัดเผ็ดนกป่าครับกับลุงแมวครับ ก่อนอื่นก็ให้พี่น้องช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ลุงแมวหน่อยเด้อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ตามมาเบิ่งครับเป็นจังได ได้นกมาสองตัวครับ นกยังมีแต่ก้าง บ่มีเนื้อจักเม็ด มาดูวิธีเวลาทำนกที่ไม่มีเนื้อ มีแต่ก้างมีแต่กระดูก เดี๋ยวสิไปกินส่วนใดมันพี่น้อง แต่มาดูวิธีลุงแมวทำนะครับ ว่า เป็นยังไงแล้วเอาตรงไหนไปกิน อืมบ่มีเนื้อจักเม็ด มีแต่กระดูกอีหลี แบ่งชิ้นส่วนครับ ขาก้างปีก สับออกจากกันก่อน ย้อนมันบ่มีเนื้อเลย มันไม่มีเนื้อเลย มาดูสูตรลุงแมวครับ ว่าเมื่อนกไม่มีเนื้อเลย เราจะทำกินยังไง จะกินอะไรมันดี หลังจากแยกส่วนแล้วครับ มา เอาสากกระเบือครับ ทุบ ให้กระดูกมันละเอียดที่สุด ทุกๆชิ้นเลยเด้อ ชิ้นที่เป็นกระดูกแข็งๆแห้งทุบแห้ง ต้องยิ่งทุบ หลังจากนั้น เราก็มาสับให้ละเอียด ส่วนที่เป็นก้างนะ เยอะๆกระดูกหลายๆก็สับละเอียดแห้งๆ ส่วนเป็นเนื้อก็ ละเอียดพอดีคำก็ได้ เนื้อนกสับ พร้อมผัด ละเอียดประมาณนี้พี่น้อง เครื่องก็มีพริกแห้งพริกสด กระเทียม ตะไคร้ซอย อันนี้จะเอาไปตำเอาไปโขลกหยาบๆนะครับ จัดไป ใส่ทั้งหมดลงไป เกลือป่นเล็กน้อย โขลกหยาบๆละเอียดประมาณนี้ มาดูผักส่วนท้ายกันครับ อันนี้ก็พริกหยวก ใช้สีเขียวกับสีแดงเพื่อดูสวยงาม ประมาณสี่เม็ด นี่ครับ มีกระชาย พริกหยวก ใบมะกรูด แล้วก็ มะเขือพวง ขาดไม่ได้เลยคือใบกะเพราพี่น้อง ใบกระเพรา เสร็จแล้วมาดู ตั้งไฟตั้งเตา น้ำมันพืชลง พริกแกงที่ตำไว้ ผัดให้เครื่องมันหอม ให้พริกแกงหอมพี่น้อง พอหอมได้ที่ นกสับลงไป คั่วให้นก เข้ากับเครื่องแกงครับ คั่วให้นกกับเครื่องแกงเข้ากันพี่น้อง ไทยลาวปนกันมุนปุยแล้วมื้อนี้ เติมน้ำเล็กน้อย ผัดให้นกสุกประมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่น้อง ทีนี้ก็เติมน้ำลงไป นกนี่ค่อนข้างจะเหนียวแล้วก็กระดูกเยอะก้างหลาย เพราะฉะนั้น ใช้สูตรนี้ครับ ปิดฝา ไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นี่จนนกจนน้ำแห้ง ปรุงรสเลยครับ น้ำมันหอย
ตำอีกเลย
ซอสฝาเขียว
ใช่ ใช่มีแล้ว
รสดี น้ำตาลทราย ผงนัว ผงนัว สองช้อนชา น้ำปลาเล็กน้อย ผัดให้เครื่องเข้ากับเนื้อ ผัดให้เครื่องกับเครื่องแกงทั้งหมดเข้ามันต้องเข้ากันครับพี่น้อง วันนี้เขาก็ผักเอาผักลงไปเลย พริกหยวก หมักแฟง ทั้งหมดลงไปครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เติมน้ำหน่อยนึง บ่น้อยนะครับ ให้มันท่วมนิดนึง ให้ผักมันต้ม ให้ผักมันสุก ให้มันกินหอม คั่วให้จนผักสุกพี่น้อง ให้ผักสุกแล้วมันกลิ่นหอม ให้กระชายออกกลิ่น เสร็จแล้วก็ซิมเบิ่ง ขาดหยัง ขาดเค็มครับ เติมน้ำปลาอีกนิดนึง เมื่อทุกอย่างได้ที่สุดท้ายก็ใบกะเพรา นำลงไป นำลงไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่เสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ปิดไฟ จัดสวยจานให้สวยงามครับพี่น้อง ผัดเผ็ดนกป่า สูตรลุงแมว จากนกที่มีแต่ก้าง ที่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นกไม่มีเนื้อ มีแต่กระดูกและก้าง <laughs> เป็นตากินบ่ครับ มาครับเชิญทุกคนมาดูผัดเผ็ดนกนะครับ ที่นกที่ไม่มีกระดูกเลย มีแต่ก้าง สวยงามสวยงามครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับเบิ่งนะครับพี่น้องเนอะจะได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ในเด้อครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ
ได้รองเท้านักเรียนใหม่
อะไร
อยากได้รองเท้านักเรียนใหม่
ยังไม่เปิดเทอมเลย
แต่อันเก่ายังไม่แพง แต่อันเก่ายังไม่แต่อันเก่ายังไม่พังเลยอ่ะ อันเก่ายากทิ้งแล้ว ของเจ๊ เอ๊ะทำไมหนูจะรู้
พร้อมไปเอาอะไรอ่ะ